สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมอนะคะพามามูที่หมู่บ้านช้างศูนย์คชศึกษานะคะบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ข้างในนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยบ้านคนบ้านช้างทั้งหมดเลย พอเราขับรถเข้ามาข้างในหมู่บ้านนะคะเนี่ยบ้านแต่ละหลังเขาก็จะ ทำหลังคาสูงนะคะมีหญ้าไว้ให้ช้างนะคะตัดหญ้าแล้วเขาก็จะมีปลูกหญ้าปลูกอ้อยเนี่ยนะคะนี่ก็จะเป็นช้างนะคะเห็นไหมคือเขาก็แต่ละหลังแต่บ้านแต่ละหลังนี่เป็นช้างชาวบ้านหมดเลยนะคะแต่ละหลังเขาก็จะแบบทำหลังคาสูงๆไว้ให้ช้างเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะซึ่งบ้านแต่ละหลังมันก็จะห่างกันด้วยความที่ ช้างมันต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะเพื่อนๆแม่หมอก็จะพาเข้าไปด้านในแต่ละหลังมันจะห่างกันนิดนึง นะคะประหนึ่งว่าเขามีที่ดินเยอะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนู่นเห็นไหมคะตัวเนี้ยมันจะออกสีแดงๆเหมือนช้างเผือกเลยดูดิแดงๆนะโอ้โหสวยมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยสวยมากยังสงสัยว่า เขาแดงเองหรือว่าเขาคลุกดินตรงนั้นแล้วมันแดงก็ ไม่ได้ถามชาวบ้านเขานะคะเนี่ยก็เป็นบ้านเขานะคะเมื่อกี้น่าจะเป็นสวนแล้วก็ขับมานะคะมาอีกหลังนึงนี่เนี่ยหนึ่งหลังอ่ะ อันนี้มาอีกหลังนึงก็จะมีช้างมีนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆมีอันนี้งวงสวยเชียวอ่ะก็จะปลูกหญ้าที่เห็นเป็นหญ้านี่เป็นหญ้าที่เขาปลูก ไว้ให้น้องๆช้างนะคะ เราก็จะขับเข้าไปแบบเนี้ย เป็นทีละหลังทีละก็จะเป็น เนี่ยอันนี้ก็จะมีช้างแต่ว่าช้างเขาอาจจะพาไปเดินที่สวนหรือที่ไหนก็ไม่รู้นะคะช้างเขาไม่อยู่ เอออาจจะไปอยู่ที่ลานแสดงเพราะว่าเขาจะมีศูนย์ให้ทุกคนลงทะเบียนแล้วก็สามนี่อ๋อช้างเขาอยู่นี่นี่ไงออกมามาอยู่ข้างนอกอยู่หลังคามันร้อนเขาเอาช้างออกไว้ที่สวนแบบนี้นะคะเนี่ยแต่ละหลังก็จะเป็นแบบเนี้ยคือเป็นรวมแบบ เขาจะเลี้ยงเป็นช้างของเขาเองนะคะเห็นไหมคะเนี่ยนะคะเห็นไหมเห็นไหมขออภัยในความ ในความเอียงกล้องไปมานะคะ แม่หมอต้องขออภัยในการเอียงกล้องไปมาอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเห็นไหมคะอยู่ข้างในนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะนะคะแม่ช้างพลายแม่ช้างแม่ช้างทั้งหลายพลางพลายทั้งหลายก็จะอยู่ข้างใน นะคะอันนี้ก็เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ขับไปเรื่อยๆเนี่ยบ้านแต่ละหลังก็เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นอยู่เป็นกันเป็นอยู่กันเป็นฝูงเป็นหมู่คณะนะคะนี่อันนี้พ่อแม่ลูกเลยโอ้บ้านหลังนี้แสดงว่า รวยนะคะ <laughs> พอจะมีเพราะช้างน่าจะออกลูกได้สองตัวโอ้แสดงว่าผสมพันธุ์กันสนุกสนานเชียวนะคะ ก็ไปขับไปอีกหลังหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมดเลย แบบถ่ายแม่หมอแบบถ่ายเยอะมากนะเดี๋ยววีดีคลิปมันจะยาวนู่นนะอีกตัวหนึ่งนะเห็นไหมคะนี่ก็อีกตัวหนึ่งโอ้โหอันนี้อยู่กันเป็นหมู่คณะเหมือนกันเอออันนี้ก็บ้านเขาเขาก็นอนเล่นกันนะเพื่อนๆเออแม่หมอก็พาไปดูอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไป เราจะจบ เดี๋ยวแม่หมอจะพาไปที่ควานแจ็คไปหาควานแจ็คไปดูช้างน้องจุ๊บแจงของช้างควานแจ็คกันเพราะว่าแม่หมอติดต่อ ควานไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปหากันเดี๋ยวเราจะจบคลิปในหมู่บ้านกันแต่เพียงเท่านี้นะคะเป็น ชุ่มฉ่ำหัวใจนะให้รู้ว่าตอนนี้แม่หมออยู่ที่หมู่บ้านช้างตากลางจังหวัดสุรินทร์เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเพราะว่าหมู่บ้านมันกว้างมากนะคะโอเคนะ
โอ้ย
เนี่ยค่ะมาได้เจอครบพอดี
โอ้ยครบเลยแล้วนี้เราลอดท้องช้างได้ไหม
ได้ค่ะ
พอดีพี่มีพอดีพี่มีแผ่นยันที่จะลอดของดวงชะตาแบบ
อ๋อ ได้ได้ค่ะ
เนี่ยจะเอามาลอดได้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
เลือกได้เลยค่ะเนี่ยวันนี้พี่เป๊ปซี่มาด้วย
อ๋อ อ๋อ
วันนี้โชคดีมากค่ะ
โอ้ยวันนี้วันนี้โชคดีมากเลยได้ครบเลย
อ่าครับผม มีกี่เชือกมีหกเชือกนะครับมีหกเชือกมีหกเชือกครับผม สวัสดีครับ
เราต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนั้นเดี๋ยวแม่จะทำบุญแล้วก็ให้เขา
วีสองไม่แจ้งเตือนอ๋อครับผมพี่มดเม้นนะครับวีสองไม่แจ้งเตือนพี่แหม่มลงมาเลยนะครับ
พี่เขามีที่ชาร์จ แบตเราก็จะหมด แบตแบตเราก็จะหมดอ๋อไหนจุ๊บแจงอ่ะ
นี่ในแก๊งเราอยู่ครบเลยครับผม นี่ครับผม
วันนั้นที่พี่มาอุ้ยมันตัวโตขึ้นตั้งเยอะ
ตัวโตครับผมเรียงตามลำดับเลยนะครับอันนี้นำโชคนี่จุ๊บแจงพี่ยอด
อ๋อนำโชคเขาจะมีแก้มตรงนี้ อันนี้ก็จะ อันไหนแม่เขามีแม่เขาด้วยเหรอ
แม่เขาอยู่นู่นครับ
อ๋ออันแล้วเขาไอตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
ตัวใหญ่ชื่อพี่เป๊ปซี่ครับผม
เหรอแล้วถ้าพี่จะลอดท้องช้างลอดตัวไหนได้
ครับ รอดรอดพี่เป๊ปซี่เลยครับ
ตัวใหญ่เหรอโอ้
ครับ
my god
เป็นมงคล
พอดีพี่มีพอดีพี่เอาแผ่นดวงมาลอด
อ๋อ ส่งไปที่น้องฝงลืมค่ะอ๋อพี่ทิพวรรณ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ
ส่งเขาส่งมาแล้วใช่ไหม
ลงมาแล้ว
เคนแล้ว
อ๋อส่งไปที่น้องฝงนะครับ
โอ้ค่ะ
ตอนนี้มีเวลาดูเดี๋ยวสักพักต้องไปทำงานสู้ๆนะครับพี่เป้
เรา
ท้องค่ะ
อ่าพี่พี่แหม่มเราจะมาขอลอดท้องพี่เป๊ปซี่นะครับผม
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราให้อาหารก่อน
โอเคได้ครับผม
เราให้อาหารก่อน
พี่แชมป์ไม่ได้ปะ อ่าฮะ อ่าครับผม
เราให้อาหารก่อน
นะโชว์ตัวหน่อยสิ <laughs> อ่า
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเราพี่แหม่มก่อนพี่แหม่มมี
ก่อนนะก่อนนะ
เอฟ ซี อยากเห็นนะครับพี่แหม่ม <laughs> อยู่ทางนี้นะครับอยู่ทางนี้ นี่ครับผม
มาจากกรุงเทพค่ะ
<laughs> มาจากกทมนะครับ
ใช่
อ่าพี่แหม่ม
พี่หม่ำก็จะ
มามาหาถึงที่เลยนะครับ
มาหาถึงที่เลย สิบตะกร้าค่ะ
อันนี้
อ่ะพี่แซม
บ้านน้องนาโจ้ฮะตะกร้า
แยก
ครับ
ลาสักลาสักลิง
สวัสดีครับแม่ติ๋มนะครับ
เออเออเอาใส่ตรงนั้นดีกว่า
อ่า ครับผม
ได้กี่อันแล้ว ไม่เป็นไรเราใส่ไปให้คนอื่นเขา
สอง
ให้ข้างหลังก็ได้
ทำบุญด้วย
ครับ
พี่เอามาเอามือให้ไหม
ฝากกอดด้วยได้ครับผมฝากกอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กอดนะครับเดี๋ยวให้กอดเดี๋ยวรอก่อนนะครับพี่แหม่มพี่แหม่มมาลอดท้องช้างด้วยนะครับ
ไม่ไม่
อ่าพี่แหม่ม
วาดรูปได้สวยมากเลยจะใส่กรอบ
ไอ้จิ๊กซอว์ไปไหน <laughs> เดี๋ยวมันมีรูปอยู่บ้านอีกรูปหนึ่งอะครับ ถ้าพี่แหม่มไม่รีบกลับจะให้แม่จิ๊กซอว์ไปเอาให้ครับผม
แล้วครับ
เปิดหน้าหน่อยพี่แหม่มอ่าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชุติภาบอกให้พี่แหม่มเปิดหน้านะครับ
มันจะโควิดไหมคะ
อ่าครับผมโอเคครับผม พี่เจดี พี่เจดี อ่ะเดี๋ยวเราจะ
ไหม
นี่นี่นี่มามาหาพี่พี่พี่ขันนี่ครับผมพี่ขันพี่ขัน อ่ะไปแล้วนะครับพี่แหม่ม มาตามมาเลยครับ
อันนี้อันนี้อีกน้องคนหนึ่งอันนู้นเมื่อกี้ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ อันนี้ยอดทอง
เออท่าเยอะนะครับพี่ยอดพี่ยอดท่าเยอะ
ท่าเยอะสเต็ปเยอะออกสเต็ปเยอะ
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะเถิบไปใกล้ๆนะมันจะค่อยปลาครับ
<laughs>
เก่งมาก เอ้า ยังไม่ได้ปลาเลยแตกแล้ว อ่าจุ๊บแจงเรายืนสวยๆก็พอครับผม
อ่าใช่
เลยครับผม
จัดป่าตอนไหนก่อน
พี่ยอดนี่ไม่ปลานะครับพี่ยอด
เนอะ
พี่ยอดไม่ปลาพี่ยอดสับสนอยู่นะครับ
เออเขาจะต้องเต้นหรือว่าเขาจะต้องป่า
พี่ พี่ยอดสับสนระหว่างเต้นกับปลาครับผม ไหนไหนไหนอ่าไหนไหนไหนเอามีการลูบหัวแล้วมีการลูบหัวให้ปลา
โอ้ย ตั้งท่าตั้งนาน
โอ้ยโอ้ย
ขนาดไก่นั่นน่ะ
เอ้ยแตกแล้ว
จุ๊บแจงยืนสวยๆก็พอนะครับจุ๊บแจง เห็นน้องแหม่มแล้วอยากเจอตัวจริงจุ๊บแจงเกมเบอรี่แบบนั้นบ้างอ๋อครับผมไม่การเลยครับ ยอดอะไรยิบสอง อ่านี่ ส่วนจุ๊บแจงเราล่ะ
อันนี้อันนี้นำโชค
จุ๊บแจงเรายืนเฉยๆก็พอนะครับจุ๊บแจง
จุ๊บแจงโอ้โห
เต้นวะ กูล่ะ กูรอเต้นวะกี่
โคตรเท่เลยดูท่า
กูไหม
ดูท่าดิ โอ้โหสุรินทร์เหลาจริงๆเลยท่าเต้น
อ่ะมาครับผม
<laughs>
ผมก็คินตาอังเมื่อวานเนี่ยเขาเห็นเขาซ้อมกันอยู่นะครับเมื่อวานเห็นเขาซ้อมกัน นั่นเองพี่เป๊ปซี่นะครับข้างหลัง
ไหนจุ๊บแจงนี่จุ๊บแจงจุ๊บแจงตัวนี้ อันนี้เจ้าของเพจคนนี้คนนี้เจ้าของเพจนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแหม่มจะขึ้น เพจเขาให้นะคะอันนี้น้องๆเขาทำบุญเนี่ยเดี๋ยวแหม่มจะขึ้นหน้าเพจให้นะคะ
เกือบเข้า
เกือบเข้าเข้าไหม
เกือบ
นึกเลยนะครับ น้องช้างมาในสายแดน
เข้าไหม เร่ง <laughs>
แขน
เร่ง
ลองให้จอจอปลาจอจอไม่ปลาครับผมจอจอ
เอ้ย
คือควานดีใจมากนะครับควานน้องลูกโป่งนี่ควานดีใจมากมากกว่าช้างอีกนะครับควาน
กลัวเสียหน้า
ก็แตกแล้วนะครับผม
จุ๊บแจงฉี่แล้ว
อือด้วย อือด้วย
เออด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บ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 นี่นี่นี่ดูท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้น
อันนี้เขาเต้น นี่ตัวใหญ่เขาเต้นอายุน้องยี่สิบ เขามีสะกิดด้วยนะมีสะกิดกันด้วยนะ ใจเย็นไม่ต้องเถอะ กลัว เราแบบ
ไอ้ร้อนไอ้ที่ต้นน่ะไอ้เจ้าเปิ้
เยอะเลยนะคะหลายตัวเลยนะคุณผู้ชม
เยอะนะครับวันนี้ จุ๊บแจงดูเป็นผู้หญิงนี่นะครับช้างแสดงเก่าครับผม
ให้ลูกละร้อยนะคะ
โอ้ คือ
เป๊ปซี่เล็งเป้าที่
เอ๊ะจับหางทำไมเขาน่ะ
เป๊ปซี่ไม่ได้เล็งที่เอ่อลูกโป่งนะคะเล็ง
โอ้ย แบบล้มไปเลยอะ
ช้างไม่เท่าไหร่นะครับควานนี่แหละครับหนักเลยควาน
แล้วนี่เขาจะใหญ่ได้เท่านี้ไหมก็จะต้องตัวขึ้นเรื่อยๆ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
สมบูรณ์มากครับ
อืม
จุ๊บแจงอายุเท่าไหร่นะแม่
ห้าขวบ กับสี่
ห้าห้าครับ
เป๊ะมาก
อ่ะ มาเลยครับ ก็เจ้าเจ้าเจ้าถิ่นไม่ได้อะไร ปล่อยมันเข้าแล้วไม่ต้องยกขาหรอก ปล่อยเข้าแล้วปล่อยเข้าแล้ว อาทิตย์อาทิตย์เครียดอาทิตย์เครียด
พี่จะพี่พี่จะให้ให้จุ๊บแจงอ่ะ
ครับ
พี่จะให้เป็นเป็นขวัญถุงจุ๊บแจง
จะเข้าไหม
เดี๋ยวพี่จะกลับละ
โอเคครับผม กดดู ครับเก็บเลย
จะให้จุ๊บแจงนะ
ครับ
ให้จุ๊บแจ
กดดูอ่ะเก็บเลย
ง แจงนะ
เก็บ
แล้วแบงค์เนี้ยเก้าเก้าเก้าเลยนะเก้าเก้าแปด
อ่ะ อ่ะเก็บเอาขอบคุณครับพี่แมมเสียงด้วย ขอบคุณครับพี่แมมขอบคุณครับ